เอาเร็ว กวน แหย่กระทะด้วย เนี่ย เครื่องปรุง ซอส ใส่อันนี้ก่อนสิ โอเค
พอยัง
พอแล้ว พอแล้ว น้ำปลาล่ะลูก
ฮะ
น้ำปลา
เดี๋ยวแป๊บนึง ไปเอาให้หน่อย
นี่ไป นี่ก็ไม่ได้ถ่ายเลย วิ่งไปเอาเร็ว
น้ำปลาเหรอ เนี่ยเหรอ
น้ำปลา นั่นน้ำบูดู
เนี่ยเหรอ
เออ เอามาเถอะ ใส่
พอยัง
โอเค 1 ช้อน โอเค เนี่ย ผักครับ ผัก ผัก ก็ก่อน Lĕ. Lĕ.